สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับรายการ Talk About Football นะครับวันนี้จะมาพูดถึง Gabri Veiga นะครับหรือว่า Gabri Veiga นะครับที่ลิเวอร์พูลตอนนี้ก็มีข่าวแบบรุนแรงมากโรมาโน่เองชอบมากนะนักเตะคนนี้แล้วก็ยังบอกด้วยว่าเปอร์เซ็นต์มาลิเวอร์พูลก็สูงมากๆนะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเปลี่ยนคนที่เป็นคนทำการซื้อขายนักเตะใหม่นะครับคน คนเก่าเนี่ยเป็นคนที่จัดการเรื่องอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์มาสักพักแล้วนะครับแล้วก็ปิดดีลอะไรไปเรียบร้อยเนี่ยพอคนใหม่เข้ามาเสร็จปั๊บเนี่ยเขาว่ากันว่า Gabri Veiga เนี่ยจะเป็นคนแรกนะครับที่ คนนี้จะเป็นคนเซ็นนะครับซึ่งผมเห็นด้วยนะผมผมรู้สึกว่าเป็นนักเตะที่อนาคตไกลมากๆนะครับ Gabri Veiga เนี่ยคือ ถ้า ผมต้องมานั่งติการเล่นของลิเวอร์พูลฤดูกาลที่แล้วผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายๆคนก็คงรู้กันอยู่แล้วเราคงไม่ต้องไปบ่นอีกทีนะเพราะว่ามันเยอะมากแต่อย่างที่ผมบอกอะ ผมว่าลิเวอร์พูลไม่ได้เป็นทีมที่แย่อะไรเลยเว้ยมันเป็นแค่ช่วงฤดูกาลที่แล้วที่มันทำมันทำฟอร์มไม่ดีแล้วก็มันออกทะเลเยอะแต่มันไม่ได้เป็นการที่แบบอยู่ดีๆมันออกทะเลไปเลยนะถ้าเรายกตัวอย่างง่ายๆนะผมจะยกตัวอย่างมาสามทีมนะอันนี้ลิเวอร์พูลคือเดี๋ยวผมจะพูดอันสุดท้ายนะแต่ผมจะยกตัวอย่างสองทีมก่อนท่านผู้ชมก็น่าจะคิดเหมือนผมแหละเดี๋ยวผมเปิดแชทแป๊บนึง เออ YouTube อยู่ไหนวะอ่ะคือ ทีมแรกที่ผมจะพูดถึงคือเชลซีนะครับการเล่นของเชลซีเนี่ยมันมีปัญหาเยอะมาก เหตุการณ์ที่ที่เชลซีมันเล่นแบบเลอะเทอะอ่ะมันเป็นเพราะว่าหนึ่งคือมันเปลี่ยนโค้ชเร็วเกินไปถามว่าตอนทูเคิลตอนต้นฤดูกาลมันแย่ไหมมันมันฟอร์มอาจจะไม่ยังไม่ปะติดปะต่อแต่ว่ามันเหมือนหัวเทียนจุดยังไม่ติดอ่ะ แต่ผมบอกเลยว่าเครื่องยนต์ทุกอย่างนะครับระบบทุกอย่างของทูเคิลมันดีอยู่แล้วมันแค่เป็นช่วงที่อาจจะช็อตนิดนึงหัวเทียนแบบสะดุดบอดบอดนิดนึงเปลี่ยนหัวเทียนแป๊บเดียวรถวิ่งได้สบายเลยอ่ะเพราะว่าทุกอย่างที่ทูเคิลวางไว้อ่ะผมเชื่อเลยว่านักเตะเชลซีพวกนี้เล่นได้ถ้าเชลซีไม่ไล่ทูเคิลออกเนี่ย แล้วก็ ยังยังให้ทูเคิลเป็นโค้ชอยู่เหมือนเดิมเนี่ยถามว่าปัญหาจะมีไหมผมเชื่อว่าปัญหาก็ยังจะมีอยู่นะเพราะว่าเหตุผลมันเป็นที่นักเตะเชลซีมันซื้อเข้ามาเยอะมากมันเป็นนักเตะใหม่เยอะมากไม่ว่าจะเป็นแบบมูดิกจะเป็นคูลิบาลี่โอ้จะเป็นคนนู้นคนนี้เต็มไปหมดเลยนะครับแล้วมันเปลี่ยนหลายๆคนออกไปแล้วดึงนักเตะใหม่เข้ามาโคตรจะเยอะอะ ตอนทอดโบลี่เข้ามาเป็นเจ้าของทีมแทนเสี่ยหมีอ่ะมันเลยทำให้การเล่นของเชลซีถึงแม้ยังจะเป็นทูเคิลอยู่ก็คงต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งแต่จุดดีที่ทูเคิลอยู่คือผมว่าแกเป็นโค้ชที่เก่งแล้วก็นักเตะหลายคนก็คือนับถือและชอบนะครับ feeling ในแคมป์ก็น่าจะดีขึ้นแต่เราไม่ได้มาพูดถึงเชลซีวันนี้เราจะมาพูดถึงว่าการเล่นของเชลซีเนี่ยปัญหามันเกิดขึ้นเพราะมันซื้อนักเตะเข้ามาเยอะเกินไปแล้วมันเปลี่ยนโค้ชฤดูกาลเดียวสามคนนะครับทูเคิลออกไป แล้วก็กลายเป็นพอตเตอร์พอพอตเตอร์เข้ามาเสร็จปั๊บมันแก้ไม่ทันหรอกไม่ยังไม่ได้มี pre-season เลยแล้วก็เปลี่ยนเป็นแลมพาร์ดเข้ามาช่วยประคองไว้อะมันก็เลยทำให้ฟอร์มเนี่ยมันแย่อย่างเห็นได้ชัด ทีมที่สองที่ผมยกตัวอย่างคือยูเว่ยูเว่เนี่ยทีมมันก็เริ่มจะพังแล้วเพราะว่านักเตะแต่ละคนเนี่ยมันหมดอายุการใช้งานมาแล้วเหมือนมึงแดกมึงเหมือนมึงซื้อนมเดือนที่แล้วมาแล้วมึงไปแดกสิ้นปีอ่ะนึกออกว่าเรายกแก้วนมขึ้นมาแล้วเขียนเอ้ยนมหมดเขต ดื่มก่อนกุมภาสองห้าหกห้าอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ป่ะนั่นนักเตะยูเว่เป็นอย่างนั้นแหละไหนๆก็ถือแก้วขึ้นมาแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์เราดีกว่านะครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนะครับตอนนี้ก็มี ยู ซี ซี นะครับ University Champions Cup นะครับที่เขาจะเอาแชมป์นะครับไปอังกฤษนี่สุดยอดไหมนะครับไปอยู่กับไปเจอทีมเลสเตอร์ไม่ว่าจะเป็นฮาร์วีย์บาร์นส์เป็นเจมี่วาร์ดี้หรือเจมส์แมดดิสันนะครับช้างนะครับก็จะพานักเตะไทยเนี่ยไประดับเมืองนอกได้นะครับช้างอยู่กับบอลไทยมาตลอดมาแล้วตลอดไปนะครับอ่า ถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติมก็ไปดูได้ที่
ที่ปักหมุดลิงก์
ปักหมุดไว้ข้างล่างแล้วนะครับมันคืออะไร Facebook ป่ะ
อ๋อช้างเวิลด์
เอ้ยช้างเวิลด์นะครับ สดชื่นว่ะ น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง เติมเต็มคำว่าเพื่อนจริงๆกินเข้าไปนี่เพื่อนเยอะเลยกูอ่ะ ยูเว่ทีมมันแก่แล้วนักเตะมันแบบมันหมดอายุการใช้งานจริงๆอเล็กซานโดเดชิลิโอเฮียหัวควยควาราโดอย่างเงี้ยมันมีเยอะมากแล้วแบบกองหน้าเนี่ยมันไม่พลาดมันไม่ผิดอะไรเลยวลาโฮวิชเนี่ย มันไม่มีใครจ่ายให้มันได้มันเป็นปัญหาเยอะมากที่มันต้องแก้ทีมนะมันก็เลยเล่นแย่ไปรวมกับโค้ชที่นักเตะแม่งก็เริ่มไม่ค่อยพอใจแล้วก็โค้ชมันก็แบบไม่ไม่รู้จะแก้ไงปัญหามันเยอะมากจนแก้ไม่ได้ สองทีมอย่างที่ผมบอกเชลซีกับยูเว่ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยมันมีปัญหาเยอะมากซึ่ง ลิเวอร์พูลอ่ะในมุมมองของผมผมว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาพวกนี้ ลิเวอร์พูล ที่มันเกิดขึ้นท่านผู้ชมจำได้ไหมว่าเหตุผลเพราะอะไรกดเก้ามาแล้วกันที่ผมเคยพูดไปนะครับถ้าใครยังไม่รู้ก็กดหนึ่งมาแล้วกันถ้ายังไม่รู้เดี๋ยวผมค่อยอธิบายแล้วกันแต่ผมพูดถึงเรื่องอื่นก่อน ผมว่าปัญหาหลักของลิเวอร์พูลเลยคือ กองหลังของลิเวอร์พูลผมเชื่อเลยว่าไม่ได้มีปัญหาส่วนตัวนะถามว่ามันเล่น perfect ดีโคตรแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมมันไม่ใช่หรอกแต่มันไม่ได้เป็นจุดที่แย่ที่ต้องแก้อ่ะยังไม่รู้กันโคตรเยอะเลยจริงเหรอวะเนี่ยพวกมึงไม่ดูกูเลยเหรอผมพูดทุกครั้งที่ผมพูดถึงลิเวอร์พูลด้วยรู้กันให้แล้วเนี่ย อ่ะโอเคเดี๋ยวอธิบายให้แล้วกันจะได้เข้าใจนะครับ ผมว่าตอนต้นฤดูกาลน่ะลิเวอร์พูลกำลังมาได้ดีไม่ว่าจะมีดาร์วินนูนเยสมีอะไรที่เข้ามาใหม่เนี่ยผมว่าโอเคเลยเว้ยแล้วเยอร์เกนคล็อปใช้ pre-season เนี่ยพยายามจะ ให้ลิเวอร์พูลเล่นอีกแบบหนึ่งที่ไม่ใช่เป็น false nine แบบเฟอร์มิโน่หรือโจต้าสอดขึ้นมาเป็นหน้าก็จริงแต่คือชอบแบบวิ่งลงไปเก็บบอลข้างล่างแล้ววิ่งสอดขึ้นมาแล้วเป็นมาเน่กับซาร่าเป็นหลักเนี่ยผมว่าเขาพยายามจะเปลี่ยน พอเปลี่ยนมาเสร็จปั๊บอยากจะเป็นหน้าเป้า เน้นๆอย่างดาร์วินนูนเยสมาแล้วก็มีแบบหลุยดีอาร์กับซาร่าคอยแบบช่วยกันทำได้สามมิติในเกมรุกอะแทนที่เป็นซ้ายขวาเป็นหลักแบบขวามาเป็นหลักบางเกมก็ซ้ายมาเป็นหลักคือมาเน่เป็นหลักหรือไม่ก็ซาร่าเป็นหลักบางทีก็แบบจังหวะหลุยดีอาร์ได้บอลเยอะบางทีก็เป็นซาร่าได้บอลเยอะแต่กองหน้าจะเป็นตัวคอยชงให้หรือว่าจะเป็นโจต้าคอยสอดขึ้นมาถ้าเป็นเฟอร์มิโน่คอยชงให้ ถ้าเป็น false nine นะแต่ถ้าเป็นโจต้าก็คือคอยสอดขึ้นมาแต่ปีกสองตัวนี้จะเล่นเป็นหลักเลย เยอร์เกนคล็อปพยายามจะเปลี่ยนได้ดาร์วินนูนเยสมาเสร็จปั๊บก็ใช้ pre-season เพื่อจะแบบฝึกซ้อมระบบใหม่ที่ลิเวอร์พูลควรจะเล่นซึ่งถามว่าเยอร์เกนคล็อปทำอย่างนี้มาก่อนไหมทำทุกปีเลยนะเยอร์เกนคล็อปเป็นโค้ชที่พยายามเอาระบบใหม่เข้ามามีใครจำตอนที่ลิเวอร์พูลเล่นแบบถ่ายเทแผงกองหลังชอบดันไปฝั่งเดียวแบบปิดแน่นๆยืนใกล้กันมากไม่ได้ยืนห่างกันแบบแบ็กซ้ายแบ็กขวาเซนเตอร์สองตัวห่างนะมันจะยืนแบบถ้าบอลของคู่ต่อสู้อยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะโถมมาฝั่งซ้ายเยอะคือแบ็กซ้ายก็อยู่ที่เดิมเซนเตอร์สองตัวขยับมาหน่อยแล้วก็แบ็กขวาเนี่ยจะดันเข้ามาช่วยกันตรงกลางนิดนึงส่วนฝั่งขวาจะหลุดถ้าสมมุติคู่ต่อสู้ถ่ายเทบอลมาเปิดบอลข้ามฝั่งมาฝั่งขวาเนี่ยลิเวอร์พูลก็ขยับมาสี่ตัวเป็นแบบนี้ไอการขยับเขยื้อนกองหลังมันมีใครจำได้ไหมกดห้ามาแล้วกันลิเวอร์พูลก็ พยายามที่จะทำในผมจำไม่ได้ว่าสองฤดูกาลที่แล้วหรือเปล่าที่พยายามจะทำนี้ขึ้นมามีจังหวะดันสูงมีจังหวะตอนแรกที่เยอร์เกนคล็อปเข้ามาเล่น gegenpressing แบบโคตรเฮี้ยเก้าสิบนาทีอะ หลังๆมาเริ่มพยายามมีประสิทธิภาพมากขึ้นตั้งแต่แบบ ตอนที่ได้ฟาบิโยมานี่ประสิทธิภาพใน gegenpressing ดีขึ้นไม่จำเป็นที่ต้อง press ตลอดหลังจากนั้นมาก็พัฒนาขึ้นมาอีกคือมันปรับเปลี่ยนตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เยอร์เกนคล็อปมาปรับเปลี่ยนฤดูกาลนี้ตอนต้นฤดูกาลฤดูกาลที่ผ่านมาตอนต้นฤดูกาลอ่ะผมมองว่าไม่เป็นปัญหาอะไรเลยเว้ย มันเล่นดีด้วยนะผมว่าฟอร์มของนุนเยสตอนแรกอ่ะแม่งลงเริ่มลงตัวการเล่นกับลิเวอร์พูลมากกว่าตอนที่ฮาแลนด์มาตอนแรกที่เป็น กิริตซ้ายมาเลสขวาแล้วเล่นกับฮาแลนด์ตอนต้นอีกนะมีใครคิดเหมือนกันไหมกดเก้านะน่าจะจำได้อะกดเก้ามา ตอนนั้นน่ะ แมนซิตี้ของเป๊ป และฮาแลนด์พยายามที่จะแบบ ยังเคาะสนิมกันอยู่ยังหาจังหวะให้มันเล่นกันเข้าขากันยัง เริ่มต้นที่กำลังจะโอเคแต่ยังไม่ได้ดีมาก ลิเวอร์พูลกับนุนเยสเนี่ยดีแล้วตอนนั้นนะไอ้เฮียนุนเยสเสือกไปโขกเขาผมเล่าเร็วแล้วกันเสือกไปโขกเขาโดนใบแดงพอโดนใบแดงเสร็จปั๊บเนี่ยช่วงนั้นเป็นช่วงสำคัญของฤดูกาล มันต้องเปิดตัวได้ดีอ่ะ แม่งโดนแบนสามแมตช์เยสเขาแม่งก็เลยไอ้เฮียไอ้นุนเยสไอ้สัตว์เสือกไปโขกเขาโดนใบแดงเอาไงดีวะต้องกลับมาเล่นแบบฤดูกาลก่อนอีกคือสองฤดูกาลที่แล้วอ่ะเพื่อจะได้แบบประคองไปก่อนตอนนี้เพราะว่ามันไม่ได้มีหน้าแบบนั้นไงมันก็เลยเล่นแบบนี้ไปพอเล่นแบบนี้กำลังดีด้วยซ้ำไอ้นูนเยสกลับมาก็เลยพักไปอีกยังไม่ได้ลงทันทีเลยแล้วก็ค่อยกลับมาเล่นกับนูนเยสมาเสียจังหวะนั้นอยู่ประมาณเดือนหนึ่ง แล้วนักเตะคนอื่นที่มันกำลังเข้าเริ่มเข้าใจระบบใหม่แต่มันยังไม่ได้ปลูกฝังเข้าไปในใจเพราะว่ามันเพิ่งฝึกเล่นในช่วง pre-season อ่ะไม่ต้องกลับมาเล่นอีกแบบนึงประมาณเกือบเดือนนึงอ่ะแล้วกลับมาเล่นแบบเวอร์ชั่นใหม่นูนเยสอีกทีมันเลยรวนพอรวนไปแป๊บนึงเสร็จปั๊บเนี่ยไอ้เหี้ยคนอื่นเขาออกตัวกันไปดีแล้วอ่ะลิเวอร์พูลแม่งก็พยายามจะแก้อยู่เสร็จปั๊บปัญหาแม่งมาอีกเจ็บอีกนู่นนี่โอ้โหไปยาวเลยคราวนี้มันไม่ได้เริ่มต้นปัญหาใหญ่ตุ้มเดียวมันเป็นเหมือนแบบลูกโซ่อ่ะมันเป็น domino effect กับปัญหานี้เกิดขึ้นอ้าวไอ้เหี้ยแม่งไปโดนไอ้เหี้ยนี่เสร็จไปเชื่อเชื่อมไปเป็นโซ่อะเลยทำให้ลิเวอร์พูลปัญหาแม่งเยอะเกินไปแล้วอุดรอยรั่วไม่ไหวอุดนี้ รอยรั่วตรงนี้แทนไปอุดรอยนี้แม่งรั่วทางอื่นแทนเลยออกทะเลไปเลย แต่มันไม่ปัญหาเนี้ยผมว่ามันไม่จำเป็นที่ต้องแก้อะไรมากเดี๋ยว pre-season เนี้ย ผมว่าเยอะให้เขาแกเตรียมทีมนู่นนี่ไปเสร็จปั๊บเริ่มต้นได้ดีผมเชื่อว่าอย่างนั้นได้แต่ปัญหาหลักเลยอ่ะมันคือกองกลางของลิเวอร์พูลมีใครคิดเหมือนกันไหมกดหนึ่งกองกลางลิเวอร์พูลพอมันทำหน้าที่ของมันได้ไม่เป๊ะอ่ะ ลิเวอร์พูลเนี่ยยิ่งใหญ่มาในช่วงหลังๆมาเนี่ยมันเป็นเพราะกองกลางกองกลางเป็นตัวเชื่อมระหว่างหน้ากับหลังแบบที่ดีมากแล้วสำคัญที่สุดของลิเวอร์พูลเลยทีมอื่นเชื่อมแบบนี้ไม่ใช่แต่แผน สี่ สาม สาม ของลิเวอร์พูลอ่ะมันต้องพึ่งกองกลางสามตัวนี้ที่ทำสองหน้าที่ มันต้องช่วย delay การรุกเกมรุกของคู่ต่อสู้เพื่อให้แบ็กซ้ายแบ็กขวาอย่างร็อบโบกับเทรนต์ตอนที่เทรนต์ไปเล่นแบ็กขวานะลงมาทัน แล้วมันต้องช่วยทำให้ ฟันไดมาติฟโคนาเต้คอยที่จะมานั่งรับบอลได้อะที่ออกบอลได้มันคอยมารับบอลจากเซนเตอร์สองตัวนั้นเพื่อทำให้เขาเล่นง่ายขึ้น ลิเวอร์พูลทำดีมากตอนไปเฮนโดดุมแล้วก็ฟาบินโญ่อะ พอมันเป็นสเตฟานไบชาติดมันก็มีจุดเด่นของสเตฟานไบชาติดแต่ว่าไม่สึกปิดเทอมไปใช่ไหมเทียโกอาคาทาร่าก็มีจุดเด่นของมัน แต่มันก็แบบ เจ็บบ้างไม่เจ็บบ้างมันมันมันเล่นได้แบบแบบเดียวอ่ะนึกออกป่ะเทียโก้อ่ะแล้วก็มีฟาบินโญ่พอมันแบบช่วยกันไม่ได้มันไม่ลงตัวไอ้สามตัวนี้มันมีปัญหาแถมยังมีพวกเลอะเทอะเกต้าไอ้เชี่ยอะไรนะออกเล็กเออเนี่ย มันมีอยู่ในทีมที่มันแบบมันไม่ต้องใช้แล้วอ่ะพูดถึงมันหาตัวใหม่ได้แล้ว กองกลางลิเวอร์พูลไปช่วยเกมรุกมันก็เติมไม่ค่อยดีอย่างเช่นเคอร์ติสโจนอ่ะมันเล่นดีนะเว้ยแต่บางเกมมันก็เลอะเทอะส่วนฮาร์วีย์เอเลียตผมชอบนะทรงดีทุกอย่างดีประสบการณ์น้อยไปนิดนึงแล้วก็มันต้องเก็บประสบการณ์สัก สองสาม ปีมันถึงจะเป็นกองกลางระดับสูงได้ตอนนี้ทุกอย่างที่ฮาร์วีย์เอเลียตมันทำอ่ะมันทำดีมากแต่แค่ มันไม่มีประสิทธิภาพในการเล่นอ่ะผมว่าบางทีมันได้ไปโอกาสสี่ครั้งมันแบบบางทีมันก็ทำแบบเดิมสี่ครั้งหรือว่ามันพยายามจะทำมันทำหน้าที่จริงๆผมชอบนะฮาร์วีย์เอเลียตทุกอย่างผมไม่ได้ไปการติมันนะแต่มันต้องใช้ประสบการณ์มากขึ้นแล้วก็มีความเป็นผู้นำมากขึ้นแล้วช่วยกันมากขึ้นมันเป็นเหมือนมันทำหน้าที่ตัวมันเองได้แต่มันไปช่วยหน้าที่ของคนอื่นไม่ได้มันเลยทำให้ฟาบินโญ่ช่วงหลังไม่ได้พูดถึงฮาร์วีย์เอเลียตคนเดียวนะพูดถึงหลายๆคนมันเลยทำให้ต่างคนต่างเล่นเกินไปแล้วฟาบินโญ่มันต้องไปนั่งช่วยคนอื่นด้วยมันเลยทำหน้าที่ตัวเองได้ไม่ดีมันแบบหน้าที่มันไม่ได้ถูกเฉพาะเหมือนตอนดุมเฮนโดฟาบินโญ่อะ ผมก็เลยคิดว่าถ้าลิเวอร์พูลอยากจะแก้เกมได้ง่ายสุดคือต้องเสริมกองกลางที่กูปูนานมากเลยท้ายสุดก็มาไอ้ Gabri Veiga เนี่ยแหละผมมองว่าโอเคนะ โอเคเพราะอะไรถ้ามันหกสิบล้านเจ็ดสิบล้านผมว่าแพงมาก ก็ดีอยู่นะแต่คือผมก็จะไม่มองว่ามันเป็นดีลที่แบบสุดยอด แต่ในราคาสามสิบสี่ล้านปอนด์ค่าฉีกสัญญาเนี่ย ผมว่าคุ้ม มีใครคิดว่าคุ้มบ้างไหมกด เก้า เพราะว่ามันเป็นกองกลางที่จริงๆตัวไม่ได้เตี้ยเลยนะ แต่การเล่นของมันดูเหมือนตัวเตี้ย เพราะมันคล่องเร็ว แล้วมันเปลี่ยนทิศทางเร็วมาก มันพาไปกับบอลได้ดี มันได้บอลเสร็จปั๊บเนี่ยกลางสนามช้าๆอยู่เงี้ยบอล tempo มา tempo สองอยู่มันได้บอลเสร็จปั๊บแม่งเลี้ยงแบบใช้ speed เร็ว และมีความคล่องตัวเพื่อเลี้ยงหลบแล้วพาบอลขึ้นไปได้นะครับคล้ายๆ ยกตัวอย่างให้ท่านผู้ชมเห็นก็คือเหมือนกองเต้ตอนได้บอลแล้วมันเลี้ยงตัดขึ้นไปหลบเป็นคนสองคนเพื่อจะแบบพาบอลขึ้นไปอ่ะจุดเนี้ยคือดีนะครับ เวก้ามันทำได้ จ่ายบอลดีไหมดี แต่สำหรับนักเตะที่อายุมา ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยการจ่ายบอลอะไรพวกนี้มันอาจจะต้องมีพลาดอยู่แล้วนะครับแต่เรื่อง vision มีไหมมีนะ แต่อาจจะพลาดในการจ่ายบอลบ้าง คือจังหวะนี้เร่งไปนิดนึง หรือว่าแบบจ่ายไม่เนียนมาก อันนี้เดี๋ยวต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับมันเล่นในบอลพรีเมียร์ลีกที่ tempo เร็วมากๆเนี่ย compare กับบอลในสเปนเนี่ยมีความแตกต่างไหมอาจจะมี แต่นักเตะพวกนี้ถ้ามันปรับตัวได้เร็ว เพราะมันอายุแค่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยมันมาปรับตัวได้ ผมว่าโอเค ราคาฉีกสัญญา สามสี่ ล้านปอนด์ได้นักเตะระดับเนี่ยผมว่าโอเค ถ้าดูจากสไตล์เนี่ยอาจจะเป็นสไตล์ที่ บางคนมีหลายคนชอบพูดบอกว่าคล้ายแบร์นาโดซิลวาซึ่ง ถ้าไปดู YouTube อ่ะโอเค บอกได้เลยว่าแม่งคือแบร์นาโดซิลวาเลย แต่ถ้าถามผมเนี่ย ผมว่า มันเป็นทรง โฟเดนมากกว่า ผมผมรู้สึกอย่างนั้นนะ มีใครคิดเหมือนผมกด เก้า ถ้าใครคิดไม่เหมือนผมก็กด หนึ่งมาแล้วกัน ของดีของดีที่ ผมว่ามันคล้ายๆโฟเดนเว้ย ในการเล่นในการไปกับบอลมีความคล่องตัวพอ แต่คือมันมันมันจะเป็นเซนเตอร์มิดฟิลด์ที่อาจจะไม่ได้เล่นสูงขนาดนั้น แต่มันขึ้นไปสูงได้ ไม่ได้เหมือนสูงเท่าโฟเดนอ่ะ ผมชอบสไตล์เว้ย แล้วผมเชื่อว่ามันจะเพิ่มความ dynamic อ่ะ ความขยับเขยื้อนให้กับเกมของลิเวอร์พูลได้ดีขึ้น เพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยตอนนี้มันมีตัวจ่ายบอลดีเทียโกอาคันทาร่าเป็น deep lying playmaker holding midfield ดีมาก คือเก็บบอลเสร็จปั๊บมองจังหวะ คุม tempo ดีเป็นเหมือนอารมณ์พี่แปะนิดนึงอ่ะ แต่คือสร้างสรรค์เกมได้ดีมากเป็น playmaker ที่ยืนต่ำช่วยกับฟาบินโยได้ ฟาบินโยก็คือไปเก็บบอลกวาดตรงนั้นทำหน้าที่มึงไป ไม่ต้องไปช่วยคนอื่นหนักมาก เพราะเทียโก้ผมว่าโอเค อีกตัวนึงอย่างสเตฟานไบเชติดเนี่ยผมชอบ เพราะว่ามันเป็นสไตล์บอลคลาสสิกสไตล์บอลที่ผมชอบที่สุดเลย มันจะมีความเป็นเดยันเซวิเซวิชนิดนึง ไม่รู้ว่าเกิดทันกันป่ะนะ มีใครเกิดทันเดยันเซวิเซวิชก็กด ห้า มาละกัน แล้วคิดเหมือนผมไหมเรื่องไบเชติดคล้ายๆกับเดยันเซวิเซวิชก็กด ห้า กับ หก มาแล้วกันอ่ะ ผมว่ามันคล้ายมาก ซึ่งผมชอบนะครับ เดี๋ยวก็กลับมาเสร็จปั๊บอาจจะต้องมี การแบบเรียกความฟิตอะไรนิดนึง เพราะว่าปิดเทอมไปนาน แต่ผมชอบกองกลางสองตัวนี้ ผมว่ามันยังมีที่อยู่กับอนาคตลิเวอร์พูลได้แน่นอน คือไบเชติดในอนาคตของลิเวอร์พูลแน่นอน ส่วนเทียโก้ผมว่ามันมีความสำคัญกับทีมได้ เฮนโดผมว่าได้อยู่ แต่ควรจะเริ่มหาตัวแทนได้แล้วแหละนะครับ แต่ผมคิดว่าการที่เอา Gabri Veiga มา มันไม่ได้เอามาแทนใครตัวตัวแบบไม่ได้มาแทนเฮนโด แล้วไม่ได้มาแทนเทียโก้หรือมาเล่นแทนไบเชติด แต่ผมว่ามันเพิ่มมิติให้กับกองกลางลิเวอร์พูลที่มึงเลือกเล่นได้ เพราะตอนนี้กองกลางลิเวอร์พูลอ่ะมันไม่ได้มีตัวเหมือนดุ้ม มันมีตัวเป็นเทียโก้กับไบเชติดซึ่งถามว่าคล้ายๆไหม มันเทียโก้นี่คนละเรื่องเลยแต่ไบเชติดมันยังอยู่แบบ กึ่งกลางได้อยู่นะครับแต่แต่อย่างที่ผมบอกเป็นสไตล์บอลคลาสสิกจ่ายบอลดีทางบอลดีวิ่งหาช่อง positioning โอเค แต่ถ้าคุณมีอย่าง Gabri Veiga มามันดุดันไปแล้วมันเป็นตัวสอดขึ้นมาได้มันเหมือนโจต้าแต่เป็นเวอร์ชันเซนเตอร์มิดฟิลด์อะนึกออกป่ะมันก็คือจะพาบอลขึ้นไปได้มีเลี้ยงขึ้นไปได้แถมบางจังหวะที่แบบซาร่าไปหรือหลุยดีอาร์ตตันแล้วนุนเยสอะไรไปขึงๆกันอยู่ข้างหน้าไอเวก้ามันอาจจะมามาเก็บบอลต่อเลี้ยงหลบไปสองแล้วไปยิงหรือว่าเลี้ยงหลบไปหนึ่งแล้วค่อยจ่ายบอลมาอีกทีคอยเก็บบอลนั้นสร้างสรรค์ตรงนั้นได้มันเลยทำให้เกมของลิเวอร์พูลจะมี tempo ช้าได้โดยที่เทียโก้คุมเกมได้แล้วมีตัวที่คอยจี้จ้าคอยคล่องตัวตรงนั้นกลายเป็น Gabri Veiga ได้ผมว่า มีมิติให้เยอร์เกนคล็อปเลือกเล่นได้ยิ่งเยอะผมว่ายิ่งดีเพราะว่ามันจะทำให้เกมแก้เกมในบอลพรีเมียร์ลีกได้เยอะขึ้น พรีเมียร์ลีกทุกวันนี้มันแตกต่างกับพรีเมียร์ลีกเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วมากเลยนะเว้ยไม่ต้องพูดถึงสิบปีเลยนะเอาแค่ห้าอ่ะ สี่ ห้า หก ปีที่แล้วเนี่ยผมว่ามันแตกต่างเยอะมากเดี๋ยวนี้โค้ชเล่นคนละสไตล์เยอะมากแต่ก่อนแผนนะ มีใครจำได้ไหมเอาเอาหกปีที่แล้วแล้วกันแผนอ่ะแม่งไม่ไม่มีที่อะไรเยอะเลยสี่ สาม สาม สี่ สอง สาม หนึ่ง สาม ห้า สองเข้ามาตอนคอนเต้เอาเข้ามานี่ก็คือเฮียเพิ่งแบบเขาเลิกเล่นกันแล้วแล้วคอนเต้เอามาทำให้แม่งแบบคนแม่งกลับมาเล่นหลังสามเยอะขึ้นทุกวันนี้มึงมีทั้งสาม ห้า สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง หนึ่งเฮียสาม สอง สี่ หนึ่ง สี่ สอง สาม หนึ่ง สี่ สาม สาม สี่ ห้า หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่งไอสัตว์สาโอ้โหเยอะโคตรอ่ะ สี่ สี่ สองคือมีหมดเลยสี่ หนึ่ง สี่ หนึ่งแผนมันเยอะมากนี่พูดแค่แผนนะเพราะมันอธิบายง่ายสุด สไตล์การเล่น แท็กติกของแต่ละโค้ชเดี๋ยวนี้มันพัฒนาไปเยอะมากมันมีหลายสไตล์เยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะมาเล่น สี่ สาม สาม แบบวานิลลาแบบเดิมอย่างเดียวไม่ได้มันก็ต้องมีให้เยอร์เกนคล็อปได้มีมิติในการเลือกที่จะเล่นในแต่ละเกมมีการแก้แผนแก้นู่นแก้นี่ไปผมว่ามันเป็นอะไรที่ดีแล้วผมเชื่อว่า Gabri Veiga เนี่ยมันเป็นของที่ดีอยู่แล้วนะครับเหมือนเราซื้อวัตถุดิบมาดีๆอ่ะผมเปรียบเทียบตอนนี้ผมไม่รู้เขาไม่เล่นเขาเล่นยังไงยังไม่รู้เลยมันเหมือนแบบผมไปซื้อวัตถุดิบมาดีๆอ่ะแต่เชฟยังไม่ได้ทำให้ผมกินกูก็ไม่รู้หรอกว่าอาหารจะอร่อยไม่อร่อยแต่สิ่งที่เรารู้ตอนนี้คืออย่างน้อยวัตถุดิบดีอ่ะ ผมว่า Gabri Veiga เป็นนักเตะที่ดีเป็นดาวรุ่งที่ดีในราคา สามถึงสี่ ล้านปอนด์ผมสรุปเลยว่าคุ้มถ้าได้มาจริงๆเนี่ยและผมว่าลิเวอร์พูลควรจะฉีดสายเลือดใหม่เข้าไปในกองกลางของตัวเองที่ผมว่าเป็นจุดอ่อนที่สุดของทีมตอนนี้ แล้วเริ่มต้นจาก Gabri Veiga กับอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์ที่ได้มาแล้วเนี่ยยังไงแม่งก็ดีเพราะว่าคุณมีฟาบินโญอยู่แล้วคุณมีเทียโก้อัลคันทาร่าอยู่แล้วคุณมีสเตฟานไบเชติชอยู่แล้วเนี่ยคุณได้นักเตะถ้าคุณได้แมคคาลิสเตอร์มาแล้วนี่คือสุดตีนแล้วนะ ผมว่าโคตรคุ้มแล้วเก่งมากๆเลยผมชอบมากๆเลยเป็นผู้นำได้ด้วยอ่ะแล้วคุณบวก Gabri Veiga เข้ามาอีกผมว่ามันเป็นสองตัวที่ดีแน่นอนแต่อย่างที่ผมบอกเราก็ยังต้องไปรออยู่ดีว่าตกลงพอมันเล่นแล้วมันจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแต่ผมว่า ถ้าคุณจะเลือกซื้อกองกลางในราคา สามสี่ ล้านปอนด์ผมว่าคุณหาได้ดีกว่านี้ได้ยากนะครับ อย่างที่ผมเคยพูดไปดาวิเดฟราเตซี่เก่งมากนะ ก็เนี่ยราคาอยู่ประมาณนี้เผลอๆแพงกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับของซัสซัวโลแต่ผมว่า Gabri Veiga เหมาะกับพรีเมียร์ลีกมากกว่านะครับ ก็ถ้าใครเห็นด้วยก็กดเก้ามาใครไม่เห็นด้วยก็กดหนึ่งมาแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์เราครับ น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนะครับ ตอนนี้ก็มีแคมเปญใหม่ของเขานะครับ ยู ซี ซี นะครับ University Champions Cup นะครับ ใครชอบดูบอลมหาลัยดาวรุ่งไทยที่จะไปแบบสู่เมืองนอกได้เนี่ย ช้างจะพาไปนะ เขาจะพาแชมป์ไปอังกฤษไปเลสเตอร์ซิตี้ไปเจอฮาร์วีย์บาร์นส์ เจมส์แมดิสัน แล้วก็เจมี่วาร์ดี้นะครับ ช้างอยู่คู่เคียงข้างฟุตบอลไทยตลอดมาและตลอดไปครับ ขอบคุณมากนะครับ เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
อยากได้มากกว่าตุราม
โคเน่เอาวะ โคเน่มันก็มีนะเว้ย มีข่าวเหมือนกันตอนนี้ลิเวอร์พูลอยากได้สี่ห้าตัว